สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมมาสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนในช่วงยามมื้อเช้าเนาะนะครับเฮาสิมาพอกันในคลิปนี้นะครับเฮากะสิมาเบิ่งเลขหลักสิบล่างนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็เป็นวันที่5แล้วนะครับเนาะวันอังคารที่5นะครับกันยายน 2566 นะครับในช่วงยามมื้อเช้านะครับอากาศดีนะครับเนาะเพราะว่าฝนตกทุกมื้อเลยนะครับเมื่อคืนนี่ก็บ่ตกหรอกมื้อนะครับเนาะบ่ตกแต่ว่าก็รินน้อยๆนะครับเนาะนะครับแต่ว่ามื้อก่อนหน้านั้นไปตกแห้งนะครับเนาะนะครับก็สรุปแล้วฝนตกเกือบทุกมื้อเลยนะครับเนาะก็อากาศเย็นสบายดีนะครับเนาะบ่ฮ้อนยามกลางเว้นก็บ่ฮ้อนนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเสียเบิ่งเลขหลัก10นะครับตัวเดียวนะครับหลัก10ล่างตัวเดียวนะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับเลขสูตรนี้เดินมาหลายงวดแล้วนะครับ7 8 9งวดแล้วนะครับ นะครับผมแล้วอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราเสียเบิ่งอันนี้ก่อนนะครับเนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับเพิ่นก็ได้ <coughs> นะครับเพิ่นก็มีน้ำใจมาทั้งช่องนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆก็ในตอนนี้นะครับเนาะก็คือเมื่อวานนี้นะครับเนาะเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่4กันยายนนะครับเนาะเมื่อวานนี้นะครับเพิ่นก็มีคุณภัทราพรนะครับเนาะคุณภัทราพรเนี่ยครับเพิ่นก็ให้ทางช่องมา300นะครับเพิ่นบาค่าน้ำชากาแฟเนี่ยเด้อว่าซั่นบานะครับเนาะนะครับผมเพิ่นก็ผ่านบัญชีเด่นชัยนะครับเนาะบัญชีเด่นชัยนะครับแล้วก็คุณอิมพิสมัยนี่นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่11กรกฎาคมนะครับเนาะ100นะครับเนาะผ่านบัญชีสมศักดิ์นะครับเนาะสมศักดิ์นะครับมันจะมี2อันนะครับอันนี้อันเก่าอันนี้อันใหม่เนาะนะครับนี่อันเก่าอันนี้อันใหม่นะครับแล้วก็คุณพิชานะครับคุณพิชา100นะครับผ่านบัญชีสมศักดิ์นะครับเนาะนี่นะครับคุณ พิชา100นะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับ คุณจำปานะครับคุณจำปากับคุณอดีตนะครับ อันนี้เพิ่นเป็นผู้ยิ่งนะครับเพราะว่าเพิ่นมีนางออกหนานะครับเนาะ อันนี้เพิ่นชื่อจำปานะครับนะคุณจำปาเนาะนะครับคุณแม่จำปาหรือว่าคุณจำปานี่แหละนะครับแล้วก็คุณอดีตนะครับเนาะอันนี้เพิ่นก็เป็นผู้หญิงคือกันนะอดีตนะครับคุณอดีตนามสกุลบ่ได้เขียนนะครับเนาะนามสกุลเพิ่นอีหยังก็ล่ะนะครับเนาะนะคุณอดีตกับคุณจำปาเนี่ยผ่านบัญชีนางเรียนนะครับเนาะ นะครับผ่านบัญชีคุณแม่เรียนเนี่ยนะครับคุณแม่นางเรียนเนี่ยนะครับคุณเรียนเนี่ยเนาะนะครับ สองคนนี่นะครับคุณจำปานี่ก็1,000นะครับ1,000แล้วก็คุณอดีตนี่ก็200นะครับผ่านบัญชีคุณแม่เรียนนี่นะครับเนาะนะครับ1,202คนนะครับเนาะในผ่านบัญชีนี้นะครับบัญชีแม่เรียนแล้วก็ผ่านบัญชีมาทางบัญชีเด่นไส้คือบัญชีเก่านะครับของแอดนะครับเนาะนะครับผมกะ 1,200 บาท2คนนี้นะครับเนาะนะครับผมกะขออนุโมทนาสาธุแต่ว่าโต 1,200 บาทเพิ่นมารวมทำบุญได้อว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าเฮากะสิเก็บไปนะครับมาสะสมไปเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับผมกะอนุโมทนาสาธุเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมทางเพิ่นรวมทำบุญนำแล้วกะให้ทางช่องค่ากาแฟนะครับน้ำชากาแฟน้ำใจของเพื่อนๆนี่มานี่นะครับเฮาก็ นะครับบันทึกไว้แบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาก็จังค่อยสิมานะครับมีมาเรื่อยๆเฮาก็สิอ่านต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปเบิ่งตัวเลขกันเลยนะครับเนาะ นะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับเนาะสำหรับเลขในตัวสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรนะครับเนาะ หลัก10นะครับเป็นสูตรหลัก10ตัวเดียวนะครับการประมวลผลก็แบบนี้เลยนะครับเนาะเฮาก็ได้นำเสนอให้เพื่อนๆไปแล้วในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะนะครับมีเลขอยู่3สูตรนี่จับเทียบชนแล้วมันจะได้เลขตัวเดียวนะครับได้เลขตัวเดียวนะครับเนาะได้เลขตัวเดียวนะครับเรียวปานที่นี่นะครับเนาะ ในเลขตัวนี้นะครับเนาะเฮาเสียวตัวที่มันชนนะครับเนาะตัวที่มันชนนะครับตัวใดมันคือกันนะครับเนาะนะครับตัวที่มันคือกัน2ตัวขึ้นไปนะครับเราจะจับเอาเป็นเลขหลัก10เนาะเอาจับเป็นตัวเด่นเลยนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็ชน0 3ตัวกับ0มานะครับงวดต่อมาเนี่ยก็3นะครับ3กับ3มาหลัก10 3 0เนาะงวดต่อมาเนี่ยก็ชน1นะครับชน1 1กับมาหลัก10ออก1 6นะครับแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยก็ชน6นะครับชน6 6กับมาหลัก10นะครับออก6 2นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานี่นะครับชน1นะครับชน1แล้วก็1กับมาออก1 1นะครับเนาะงวดต่อมาเนี่ยชน6นะครับชน6ตัวเดียวได้6ตัวเดียวก็6มาหลัก10ออก6 7นะครับในงวดล่าสุดนี่นะครับนี่นะครับเนาะนี่นะครับช็อตสำคัญเลยนี่นะครับงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนะครับที่ออกไป91เนี่ยนะครับเนาะ ในสูตรนี้เป็นสูตรหลัก10นะครับมันเคยมาหลัก10นั่นเองนะครับเนาะ มันได้2ตัวนะครับก็คือ1กับ5นะครับ1กับ5แล้วบานที่นี่เลข1ตัวนี้มันไปหลักหน่วยเด้เลข1ไปหลักหน่วย นี่ครับเนาะเลข1ตัวนี้ไปหลักหน่วย แต่อย่างไรก็ดีนะครับเนาะเลขสูตรนี้มันจะคู่กับหลักหน่วยมันจะคู่กันมันมี2สูตรนะครับอันนี้หลัก10อันนี้หลักหน่วยก็มีอีกตัวเดียวคือกันนะครับเนาะแต่ว่าเลข2ตัวนี้มาทั้ง2สูตรหลัก10ก็มาหลักหน่วยก็มาคือหลัก10นี่ไปหลักหน่วยหลักหน่วยมาหลัก10เอาบานนี่ ยุงกองร้อยแล้วเพื่อนๆเลยนะครับเนาะนะครับ สูตรนี้หลัก10ไปหลักหน่วยแต่สูตรหลักหน่วยมาหลัก10นะครับสูตรหลักหน่วยได้9สูตรหลัก10ได้หน่วยได้1โอ้ย สั่งวานะครับเนาะนะครับบานที่นี่สำหรับงวดนี้นะไปเบิ่งงวดนี้นะครับงวดนี้เฮาสิไปเบิ่งงวดนี้งวดนี้นะครับเฮาประมวลผลออกมาแล้วนี่นะครับเนาะตามนี้เลย นะครับเพื่อนๆเนาะเบิ่งซอยกันเด้อนะครับบ่ผิดเนาะบ่ผิดเนาะตำแหน่งบ่ผิดดอกนะครับเนาะนะครับสูตรที่1นี่ก็หลักพันเลข5นะครับหลักพันเลข5นะครับ หลักร้อยเลข4นะครับหลักหน่วยบนเลข8หลัก10ล่าง6เทียนะครับ9 6 54ได้4นะครับเนาะแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1เลข5นะครับหลักหน่วยครั้งที่1 3ครั้ง1 3เป็น3นะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่3เลข9 9 2 18ได้8นะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่4เลข1 1 1 2เทียเป็น2ได้2นะครับบวก8คงที่บวกกันมาเลยนะครับ5บวก4เป็น9บวก8เป็น7นะครับ7บวก4เป็น1 1บวก5เป็น6 6บวก3เป็น9นะครับ6บวก3เป็น9 9บวก8เป็น7นะครับได้7นะครับ7บวก0ก็เป็น7ได้7 8 9ไปทีละแต้มนะครับได้7แล้วก็ไป1ไป1 7 8 9นะครับสูตรที่1ได้7 8 9สูตรที่2นะครับเนาะกาสีใส่หลักพัน2เทียนะครับหลักพันคือเลข5นะครับ5 5 2ครั้งก็เป็น0นะครับเนาะหลักหน่วยบน3ครั้ง8นะครับเลข8 3เทีย8 3ก็24ได้4เลยครับเนาะนะครับแล้วก็บวก3คงที่นี่ครับบวก3คงที่บวกกันเลย0บวก4เป็น4 4บวก3เป็น7ได้7นะ ได้7นะครับ7นะครับในตัวนี้นะครับ7บวก4นะครับ ไอ้7บวก5นะครับ7 7บวก 7บวก4นะครับเนาะ7บวก4นะครับตัวนี้7บวก4นะครับ7บวก4มันก็จะเป็น1นะครับได้1นะครับเนาะแล้วก็สูตรที่3คือสูตรนี้นะครับเนาะหลักแสน2ครั้งก็เป็น8นะครับหลักหมื่นเลข1หลักพันเลข5นะครับแล้วก็หลักหน่วย4ครั้งหน่วยบน4ครั้ง8 4 32ได้2นะครับ แล้วก็หลัก10ครั้งที่1นะครับหลัก10ครั้งที่1คือเลข2นะครับเลข2นะครับบวก8คงที่เนาะบวกกันเลย8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น4 4บวก2เป็น6 6 6บวก2เป็น8 8บวก8เป็น6ได้6เอามาเทียบชนกันแล้ว ตัวที่มันชนเป็นเลข7นะนี่นะครับเนาะ มันชนเลข7ชนตัวแล้วตัวนั้นเด้นะครับตัวนี้บ่ชนนะครับบ่ชนจากตัวเลยมีอันละตัวเนาะ นะครับ ในสูตรนี้นะครับเนาะ มันบ่หลุดเด้มันบ่หลุดเพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้7ตัวเดียวนะครับ7ตัวเดียวได้งวดนี้นะครับ ในสูตรนี้ได้7ตัวเดียว แล้วเลข7ตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับในตัวนี้ เลขตัวนี้นะครับมันไปหอดหน่วยหอด10นะครับไปทั้ง10ทั้งหน่วยเลยบัดนี้เอาคอคักไปทั้งหน่วยทั้ง10ไปมั่วเลยครับมั่วเลยนะครับเนาะไปทั่วเลยนะครับนี่นะครับ แผนกทั่วไปครับเป็นพนักงานบริษัทกับแผนกทั่วไปแต่ว่าอันนี้มันเป็นแผนกทั่วไปแผนกไปทั่วนะครับเนาะไปทั่วเลยนะครับไปทั่วทีทั่วแดนเลยนะครับเนาะนี่ครับเนี่ยแผนกไปทั่วนะครับบ้านที่นี่ตัวนี้ได้7นะครับเลขรางของเฮามันมี7อยู่ทั้งหลัก10หลักหน่วยบ้านนี่นะครับเนาะได้7นะครับเนาะแล้วบ้านที่นี่เฮากะสิไปเบิ่งหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับเพื่อนอันนี้หลักหน่วยนะครับเนาะนี่หลักหน่วยหลักหน่วยนี่นะครับเพื่อนๆเนาะสิมีเลขอยู่นะครับเนาะ1 2 3 4 4สูตรนะครับมีเลขอยู่4สูตรอันนี้สูตรที่1นะครับนี่สูตรที่1นี่นะครับเขาเขียนเลข1ไว้นี่คือสูตรที่1นะครับสูตรที่1มี3ตำแหน่ง1 2 3นะครับแล้วก็เดิน5โตนะครับเนาะนี่คือสูตรที่1นะครับนี่สูตรที่1นะเดินไป5โตนะครับอันนี้สูตรที่2คือตัวนี้นะครับเนาะอันนี้สูตรที่3คือตัวนี้ นะครับอันนี้สูตรที่4คือตัวนี้นะครับเนาะ ประมวลผลออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะมันจะนะครับตัวนี้5โต เอา3สูตรนี่ประมวลผลร่วมกันแล้วนะครับถ้ามันชนในสูตร3 5ตัวนี้ก็คือตัวเล่นนะครับเนาะเอา2ตัวนี้นะครับจาก3สูตรนี้ได้เลข2ตัวนะครับเอามาเทียบส้นกับ5ตัวนี้ครับสูตรเดียวนี่เนาะชน1นะครับเนาะได้1กับ6ชน1 1มาหลักหน่วยนะครับงวดต่อมาเนี่ยครับได้7กับ2 7ชน7นะครับได้7 7มาหลักหน่วยออก6 7นะครับแล้วการงวดต่อมานะครับเนาะ อันนี้มันก็เดินมาตั้งแต่หลายงวดเลยนะครับเดินมาตั้งพี่นะครับเนาะนี่นะครับเนาะเดินมาตั้งแต่นี่ครับได้9 9มาหลักหน่วยนะครับได้9 9มาหลักหน่วยนะครับได้0 0มาหลักหน่วยได้6 6มาหลักหน่วยนะครับได้2 2มาหลักหน่วยนะครับออก6 2เนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยก็ได้1 1มาหลักหน่วยออก1 1นะครับแล้วก็ได้7 7มาหลักหน่วยออก6 7นะครับสำหรับงวดล่าสุดนี่นะครับนี่นะครับงวดล่าสุดนี่เป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเขาได้ออกมาตัวนี้นะครับเนาะในสูตรตัวนี้ นะครับในสูตรตัวนี้ ได้ไปที่2 3 4 5 6นะครับ2 3 4 5 6แล้ววานที่นี่เลขตัวนี้นะครับเนาะ3สูตรนี่ประมวลผลร่วมกันได้9กับ4ได้9กับ4 9กับ4 2ตัวนี้นะครับ4ชนนะครับ4มันชนเท่ากับจับ4แต่ว่าเฮาจับออกไปทั้ง2ตัวเลยตัวนี้นะครับจับไปทั้ง2ตัวนะครับ นี่นะครับมานี่จับไปทั้ง2ตัวแล้วเลข9ตัวนี้มันไปชนหลัก10ครับ มันไปชนทั้งหลัก10หลักหน่วยเลยตัวนี้นะครับเฮาได้จับ9 1 1 9นะครับแล้วก็ เลข9ตัวนี้นะครับ เลข9ตัวนี้มาในหลัก10นี่นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสูตรหลักหน่วย นะครับ2ตัวนี้นะครับ อันตัวนี้มันไปชนสูตรหลักเข้านะครับทั้ง2อันนี้เข้ากันเลยจับเอา2ตัวเราไม่เอาตัวเดียวนะครับตัวไหนชนเอาเบิดเลยครับเนาะนะครับแล้ววันที่ตัวนี้นะครับเนาะเลข9ไปหลัก10นะครับมันเป็นหลักหน่วยแต่งวดนี้มันมาหลัก10สำหรับงวดนี้นะครับเนาะเข้าประมวลผลออกมาแล้วนี่ไม่ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับในสูตรที่1คือตัวนี้นะครับสูตรที่1คือตัวนี้ นะครับสูตรที่1นะครับแต่สูตรที่1ในงวดที่ผ่านมาหลุดเด้นี่คือหลุดนะครับเนาะ ออก91นี่หลุดนะครับสูตรที่1แต่ว่าสูตรที่เข่านะครับสูตรที่เข้าก็คือสูตร3สูตรนี่นะครับคือ3สูตรนี่ประมวลผลแล้ว9กับ4แล้ววันที่นี่ในงวดนี้นี่นะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนๆมาอีกแล้วนะครับ บานที่นี่นี่ตัวที่มันจังอีหลีนะครับก็คือตัวนี้นะครับมันชน9นี่ครับเนาะนะครับประมวลผลตัวนี้นะครับ2 1บวก5บวก9นะครับก็1บวก5บวก9 1บวก5บวก9มันก็ได้5เดินไป5แต้มนะครับ5 6 7 8 9นี่นะครับเนาะได้5ตัวแล้วบานในสูตรนี้นะครับสูตรที่1คือ7นะครับ7บวก9คงที่ก็ได้6นะครับสูตรที่2 9บวก1นะครับ9บวก1บวก9คงที่มันก็สิได้9นะ9บวก1บวก9ได้9นะครับเนาะสูตรที่3คือตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ6บวก9เนี่ยครับ สูตรที่3 6บวก9บวก9คงที่6บวก9บวก9คงที่บวก9คงที่ทั้งหมดนะครับเนาะ6บวก9คงที่6บวก9เป็น5 5บวก9เป็น4ได้4เอาเลขประมวลผล3ตัวนี้นะครับผลลัพธ์3ตัวนี้บวกกันนะครับ9บวก6บวก4ร่วมกันทั้ง3ตัวนี้บวกกันแล้วมันจะได้9 9บวก5เป็น4ได้9กับ4แล้วบานที่นี่เลข2ตัวนี้นะครับมันก็เหมือนงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ มันเงินที่มาแต่สำคัญนะครับสำคัญคือเลข9มันชนนะครับเนาะแล้วเลข4ไม่มีนะครับเนาะเลข4มันบ่มีอยู่ในเลข10หลักอยู่ในเลขล่างของเฮานะครับ เลข4ไม่มีมีแต่เลข9นะครับเนาะนี่มีแต่เลข9นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในสูตรนะครับนี่ เฮาสีมาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะเราจะมาเทียบใส่กับตัวนี้ นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับคือตัวนี้นะครับเนาะในตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวที่มันสีในเลขตัวนี้นะครับเฮาจับมาเนี่ยก็คือตัวนี้เป็นสูตรหลักนะครับเนาะนี่นะครับมันก็จะชนนะครับมันจะมีเลข4อยู่นี่นะครับเนาะมันจะมีเลข4อยู่ตรงนี้นะครับก็คือมันจะมีหลัก4คือตัวนี้นะครับเนาะ7 4 8 4 9 4 0 4 3 4เนี่ยครับเนาะ แต่4มันไม่ชนเด่นมาดิ แต่งวดก่อนนั้น9กับว่าชนมานะครับ ไปชน4 9มางวดนี้ชน9อะไรจะมานะครับ4มาได้9กับ4ได้ตัวเดียวกันเนาะนะครับแล้วบานที่นี่ตัวนี้นะครับในหลัก10หลักหน่วยมันจะมีตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวที่เขาจับออกมาแล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวที่มันเป็นตัวเด่นนะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับตัวที่เข้าแต้มทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าตัวที่เข้าแต้มเด่นคือตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีเลข4อยู่คือ04นะครับ 04 แล้วก็ 34เนี่ยครับตัวที่เข้าแต้มแล้วก็เป็นเลข4นะครับแต่ตัวที่ชนมามันคือเลข9นะครับเนาะเลข9คือตัวที่ชนมานี่คือเลข9ตัวนี้นะครับนี่ครับตัวที่ชนมาคือเลข9แล้วบานที่นี่เขาจับโดยนะครับเนาะเขาจับโดยตัวที่มันเป็นเลขดับนะครับแต่ว่าดับตัวนี้ดับทุกหลักเอาไว้ก่อนเนอะเอา10กับหน่วยก่อนนะครับเอา10กับหน่วยก่อน10กับหน่วยนี่นะครับเขาจับออกมาแล้วเนี่ยครับนี่คือสูตรหลักของเรานะครับเนาะ78903เนี่ยครับ78903เดียเลข3ตัวคือ789นี่ครับหลัก10 789แล้วที่นี่หลักหน่วยเนี่ยครับเนาะหลักหน่วยมันก็จะได้1 4 5 6 7 1กับ6เนี่ยครับมันจะเหลือ4 5 7นะครับ4 5 7นี่นะครับเนาะเลขวันที่นี่เลข9ตัวนี้นะครับเนาะ เลข9ตัวนี้ เลข9ตัวนี้มันจะชนนะครับมันจะชนหลัก10นะครับ เลข9ตัวนี้มันจะชนหลัก10นะครับแต่มันเป็นหลักหน่วยแต่งวดที่ผ่านมามันเข้าหลัก10นี่นะครับเลข9ตัวนี้มันเข้าหลัก10งวดนี้นะครับ มันเป็นหลักหน่วยเด้ตัวนี้นะครับแต่ว่ามันเคยไปหลัก10แล้วเลข9ตัวนี้ชนหลัก10นะชนหลัก10คือตัวนี้นะครับเนาะชนหลัก10นะครับแล้วบานที่นี่ในเลขหลัก10นะครับคือได้7นะครับ เลขหลัก10ได้7ถ้าได้7นะครับเพื่อนๆเนาะได้7 7ตัวนี้นะครับเนาะ7ตัวนี้นะครับ7ตัวนี้นะครับเนาะ นี่ได้7ตัวเดียวนี่มันจะมีอยู่ทั้ง2หลักก็คือตัวนี้นะครับเนาะ นะครับมันจะมีอยู่ทั้ง2หลักก็คือ7ตัวนี้นะครับ ตัวที่เราจับเด่นมานะครับเนาะมี7นะครับมี7แล้วหลัก10ก็มี7นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเลขจะเด่นไปที่นี่นะครับเนาะมันสีเด่นไปทั้งบรรทุกตัวนี้นะครับมันไปชนสูตรแต่ว่าถือว่าเลข4ไม่เด่นนะครับเนาะเพราะว่าไม่ชนมานะครับเนาะเลข4บ่ชนมานะครับเนาะเพื่อนเนาะไม่ชนมาชนเลข9นะครับจับตัวที่มันชนก่อนเนาะเป็นตัวเด่นเนาะนะครับ แล้วบานที่นี่ตัวโฟกัสตัวที่สำคัญนะครับเพื่อนๆเนาะตัวที่สำคัญเฮาจีให้สำคัญไปที่ หลัก10เนี่ยครับเนาะเราจะไปดูหลัก10เราจะจับหลัก10ก่อนนะครับเฮาสิจับหลัก10ก่อนนะครับในจับแต่ว่าหลักหน่วยเฮาจับแล้วเนี่ยครับหลักหน่วยเราจับแล้วคือเลข5นะครับเนาะ เราจับหลักหน่วยแล้วคือเลข5นะครับเพื่อนๆหลักหน่วยเฮาจับไปที่เลข5เนาะนะครับก็เลข5นี่เป็นชนเด่นมานะครับเนาะนะครับบานที่นี่ในเลข4ตัวนี้ก็ไม่ชนเด่นมานะครับในเลข7ตัวนี้นะครับมันก็ไปอยู่ในหลัก10นะครับไปอยู่ในหลัก10คือตัวนี้นะครับเนาะตำแหน่งของเขาคือหลัก10แต่ในงวดที่ผ่านมาเขาเข้าหลักหน่วยนะครับได้เลข1มาหลักหน่วยบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเราจะไปดูเลขตัวนี้ก็คือเลขคู่คี่ในหลัก10บน10ล่างนะครับเนาะ หลัก10ล่างในสูตรคู่คี่นะครับเนาะสูตรคู่คี่ในหลัก10ล่างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเบิ่งคู่คี่ในหลัก10เราจะจับหลัก10นะครับในคู่คี่เนาะนะครับสำหรับเลขคู่คี่ในหลัก10ล่างนะครับเนาะเราจะใช้สูตรนี้นะครับเนาะ เราจะใช้สูตรนี้สูตรนี้เป็นเลขเพิ่งเดินนะครับ1 2 3 4 5 6 7นี่นะครับเนาะ7 8 งวดกำลังดีนะครับนี่คือสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่ในหลัก10นะครับเป็นหลัก10ล่างสูตรคู่คี่การประมวลผลของเฮานะครับผมใช้เลขนะครับง่ายๆแต่ได้ผลคือเอาหลักหน่วยบนนะครับบวกหาคงที่นะครับ เอาหลักหน่วยบนตัวเดียวนี้ละเอาตัวเดียวนี่นะครับบวกหาคงที่เลยนะครับเนาะ เนี่ยครับหลักหน่วยบน3บวก5เนี่ยมันจะเท่ากับ3บวก5เป็น8เนี่ย8นะได้8นะครับ งวดต่อมาเลขออก0 9นี่ครับ8เป็นเลขคู่เลขคู่ก็มาคือเลข0นี่นะครับเนาะ แล้วงวดต่อมานะครับหลักหน่วยบนคือเลข2บวก5คงที่ได้7เลขออก30เลขคี่นะครับเลข7ได้เลขคี่เลขก็3ก็มานะครับได้เลขคี่ เลข3มานะครับ งวดต่อมานะครับ หลักหน่วยบนก็คือเลข2ตัวเก่านะครับ2บวก5ก็ได้7เลขออกไป1 6 7เลขคี่เลขคี่ก็มาคือเลข1งวดต่อมานะครับหลักหน่วยบนคือเลข5บวก5คงที่ก็ได้0เลขออก6 2นะครับเลข6ก็เลขคู่ก็มานะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับหลักหน่วยบนคือเลข0บวก5คงที่ก็ได้5เลขออก1 1ครับได้5เลขคี่เลขออก1 1เลขคี่คือเลข1ก็มานะครับเนาะ นะครับแล้วงวดต่อมานะครับหลัก หน่วยบนก็คือเลข3นะครับ3บวก5คงที่มันก็จะเป็น8นะครับได้8ได้เลขคู่ นะครับเลขคู่ก็มาออก6 7นะครับเลขคู่คือเลข6ก็มานะครับเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะหลักหน่วยบนก็คือเลข2นะครับ2บวก5คงที่มันจะได้7นะครับแล้วเลข7นี่เป็นเลขคี่นะครับเลขออกไปที่91นะครับเลขคี่ก็มาในหลัก10คือเลข9นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ก็จะเป็นหลักร้อยบนก็คือหลักหน่วยบนก็คือเลข8นะครับ8บวก5มันจะเป็น3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในหลัก10ล่างในงวดนี้ก็จะต้องเป็นเลขคี่นะครับคือได้3นะครับ ในหลัก10ตัวนี้นะครับถ้าได้เลขคี่นะครับอยู่ในหลัก10ที่เราจับเด่นมา3ตัว7 8 9มันจะมี7กับ9นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะก็จะจับไปที่7กับ9นะครับเนาะในหลัก10นะครับ จะเป็น7กับ9นะครับเจ้ามาเขียนจอเขียนจันแถวสันเจ้าก็มาเขียนหนาไม่แนวสันเอานี้ละนะครับจอๆนี่ละกินจอๆนี่นะครับเนาะ ได้7กับ9นะครับเนาะ7กับ9นี่นะครับ7กับ9แล้วบางทีแต้มรออยู่นะครับแต้มรออยู่นี่คือแต้มนะครับเนาะนี่แต้มเด่นอันนี้แต้มเต็มนะครับ อันนี้แต้มเต็มอันนี้แต้มเต็มอันนี้แต้มเด่นนะครับแต้มรออยู่นะครับเนาะนะครับ แล้วที่นี่7กับ9 2ตัวนี้นะครับเนาะถ้าเอามาจับใส่กับตัวนี้นะครับให้เด่นไปที่2ตัวคือ7กับ5นะครับเนาะ ถ้าเป็น7 7นี่นะครับมันจะเข้า4แต้มนะครับเนาะ ถ้าเป็น7 5มันจะเข้า2แต้มนี่ครับเนาะเข้า2แต้ม ถ้าเป็น9นะครับถ้าเป็น9 7นี่มัน6แต้มไม่เข้านะครับเนาะไม่มี6แต้มนะครับถ้าเป็น9 5นี่เข้า4แต้มนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเลขนะครับก็จะเข้าแต้มทั้งหมดเลยนะครับเนาะ7 7เข้า4แต้ม7 5 2แต้มแล้วก็9 7ไม่เข้า9 5เข้า4แต้มมันจะเข้า9แต้มอยู่นะครับถ้าเป็น7 4 1แต้มก็เข้าแต้มเต็มนะครับ7 4 1แต้มนะครับแล้วก็7 7นะครับแล้วก็9 4นี่นะครับก็เป็น3แต้มนะครับ3แต้มไม่มี9 4ก็ไม่ผ่านนะครับ9 4ไม่ผ่านไม่มี3แต้มนะครับเพราะฉะนั้นเลขก็จะเข้าแต้ม7 7นะครับแล้วก็7 5นะครับ7 7 4 7 4เข้า7 4เข้า7 7เข้า7 5แต่เด่นไปที่7 7เพราะว่าเข้าแต้มเด่นคือแต้ม4ในตำแหน่งเลข7แต่ตำแหน่งเลข9นะครับถ้าตำแหน่งเลข9นี่9 4 3แต้มไม่มีนะครับไม่มีก็ไม่ผ่านนะครับเนาะ9 7นี่ก็6แต้มไม่มีนะครับไม่ผ่านนะครับเนาะ9 5นี่ครับมีคู่เดียวนะครับ9นี่ครับเลข9มีคู่เดียวที่เข้าแต้มคือ9 5แต่7นี่เข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับ7เข้าแต้มทั้ง3ตัว7 4 7 7 7 5แล้วก็9 4ไม่เข้า9 7ไม่เข้า9 5เข้านะครับเพราะฉะนั้นก็จะเข้าไปที่4คู่เลยนะครับเนาะเข้าแต้มไปที่4คู่เพราะฉะนั้นก็ยังตัดสินไม่ได้นะครับเนาะนะครับเราต้องการเพียงคู่เดียวเดี๋ยวนะครับผมในคลิปต่อไปเฮาสิมาเบิ่งเลขเด่นนะครับเราจะมาดูเลขเด่นว่าเลขเด่นนั้นจะได้เป็นตัวใดนะครับเนาะเลขเด่นจะได้เป็นตัวใดอันนี้นะครับเนาะเฮาเพียงจับหลักนะครับยังไม่ตัวเด่นยังไม่มานะครับเนาะถ้าตัวเด่นมานี่ก็ฟันธงเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเสียไว้เพียงสำนีเนาะอันนี้นะครับก็คือ หลัก10นะครับในหลัก10กับหลักหน่วยนะครับเนาะ หลัก10หลักหน่วยตัวนี้นะครับตัวนี้ได้ หลัก10นี้ได้7หลัก10ได้7เด้อนะครับ ในงวดที่ผ่านมาได้1กับ5เนาะ นี่นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานะครับหลัก10ได้1กับ5ได้2ตัว1กับ5หลักหน่วยได้9กับ4ได้9กับ4หลัก10ได้1กับ5ในงวดที่ผ่านมามันก็ออก9 4 9 1เพราะว่าหลักหน่วยมาหลักหน่วยมาหลัก10หลัก10ไปหลักหน่วยเลยออก9 1พะนะงวดนี้นะครับ หลัก10ตัวนี้ได้7หลักหน่วยได้9กับ4เหมือนเดิมนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆในหลัก10เนาะได้7นะครับงวดนี้ได้7นะครับได้7ตัวเดียว นะครับอันนี้คือหลัก10หลักหน่วยก็จะได้ตัวเก้านะครับเนาะได้9กับ4นะครับ2ตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะได้ตัวเก่านะครับเนาะอันนี้คือหลักนะครับหลักที่เขาจับมาเป็นหลักเลขตัวเดียวนะครับเนาะแต่ตัวนี้มันชน9นะครับชน9เพราะฉะนั้น ได้เลข2ตัวนี้คือ7กับ9ถ้าเอามาจับแล้วนะครับหลัก10เป็นเลขคี่นะครับเนาะเลขคี่ถ้าเลขคี่ก็จะตัดเลข8ไปก็จะเหลือ7กับ9นะครับเหลือ7กับ9 2ตัวนี้ นะครับถามว่าจับคู่แล้วมันเข้าแต้มทั้งหมด3คู่เข้าต้องการคู่เดียวเดี๋ยวเลขเด่นมาเอาเลขเด่นมานะครับเนาะถ้าเลขเด่นมานี่ก็จะรู้เลยว่าตัวไหนเด่นจริงๆเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเสียวเพียงสำนีนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมเอาเลขตัวนี้มาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะในหลัก10กับหลักหน่วยนะครับล่างตัวเดียวนะครับหลัก10หลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับเนาะนะครับหลัก10ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับหลัก10นะครับเนาะนี่ตัวนี้หลัก10นะครับหลัก10ล่างนะครับเนาะ นะครับหลัก10ล่างตืดนะครับเนาะ ได้ไปที่เลข7นะครับได้ไปที่เลข7เนาะนะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับผมตืดนะครับเนาะมานะครับเนาะ ได้ไปที่ตัวเดิมนะครับเนาะก็คือ9กับ4นะครับแต่รอบนี้ชน9นะครับรอบที่ผ่านมาชน4ไม่มานะครับเนาะ ตัวนี้ชนมาคือเก่านะครับงวดนี้ได้ตัวเก่านะครับ9กับ4นะครับเนาะใน9กับ4นะครับจับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็สิได้ไปที่หลัก10นะครับไปที่เลข คี่นะครับเนาะนะครับสูตรคู่คี่ก็จะเลขคี่เป็นตัวนี้นะครับเนาะสูตรคู่คี่นะครับได้เลขคี่คือเลข3นะครับเนาะได้เลข3ในตัวงวดนี้นะครับนี่คือหลัก10ล่างคู่คี่นะครับเนาะแล้วก็จับมาที่2ตัวนี้คือ7กับ9นะครับรออยู่นะครับแล้วรอหลักหน่วยนะครับรอหลักหน่วยนะครับเนาะรอหลักหน่วยถ้าตัวไหนนะครับเนาะเป็นตัวเด่นจริงๆแล้วก็ เข้าแต้มนะครับฟันธงเลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เสียวเพียงสำนีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับคลิปต่อไปนะครับเราจะมาเบิ่งเลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นนะครับเพื่อนๆว่าจะเด่นออกมาในตัวใดนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เสียวเพียงสำนีลาเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอากาสีนะครับในงวดต่อไปเฮาก็จังคอยแล้วเลขบนนะครับเนาะเลขบนเฮาก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับเนาะเอานะครับตอนนี้เอาเลขล่างไปก่อนในช่วงนี้นะครับเนาะเพราะว่าเฮาสีเขียวเลขล่างให้มันได้เป็นตัวเด่นออกมาซะก่อนนะครับเนาะเอานะครับผมก็เอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ